ต่อไปเราจะมาแปลงนะครับเศษส่วนนะครับให้เป็นทศนิยมนะครับ ของอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเจ็ดส่วนสามนะเจ็ดส่วนสามพอเราเห็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเรารู้ทันทีเลยครับว่าตัวไหนเป็นตัวตั้งครับตัวบนนะครับเป็นตัวตั้งก็คือเจ็ดถูกไหม แล้วตัวหารก็คือเท่าไหร่ครับสามนะ สามเพราะฉะนั้นเราทำไมครับเราหาได้ไหมเราหารธรรมดาปกติเลยนะสาม สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หกนะสาม สอง หกเหลือเศษเท่าไหร่ครับเหลือเศษหนึ่ง นะ หารต่อได้ไหมสามหารหนึ่งไม่ได้ใส่จุดนะครับเติมศูนย์ ที่ตัวหารไอ้ที่ตัวตั้งนะครับนะต่อไปก็ทำไมครับ สามหารสิบนะสามอะไรได้ครับสาม สาม เก้า สาม สาม เก้านะเหลือเศษหนึ่ง ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะเติมศูนย์นะ สาม สาม เก้า สาม สาม เก้านะครับ นะก็เหลือเศษหนึ่งไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับนะเราเอาแค่สองตำแหน่งพอนะ สองจุดสามสาม นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบออกมานะครับเท่ากับเท่าไหร่ครับ สองจุดสามสาม นะครับ นะตรงนี้เป็น อีกส่วนหนึ่งนะครับ สองจุดสามสาม เป็นคำตอบของข้อนี้นะครับโอเคไหมไม่ยากนะครับนะเรารู้ว่าอันไหนเป็นเศษอันไหนเป็นส่วนเศษคือตัวตั้งส่วนคือตัวหารแค่นั้นเองครับ